รถตรงนี้นะครับ
ใช่แล้วตรงนี้เลยอะ ยูเทิร์นตรงนี้เลยอ่ะ มาอีกรอบหนึ่ง เออ เป็นการยูเทิร์นที่แบบว่า แล้ว มาแบบไม่มีเสียงเลยอ่ะ มีคนไหม มีอยู่อ่ะ อันนี้คือให้เขาเข้าค่อยเข้าไปอ่ะ
ครับ เขาบอกเปิดครับพี่
เขาไม่ให้เปิดอ่ะ
ไม่เขาไปเขาบอกว่าเปิดครับพี่
อ๋อเหรออ๋อ
หมายถึงว่าพิพิธภัณฑ์อ่ะมันเปิดครับพี่
อ๋อ นี่ไงทางรถไฟฟ้า เขาให้ไปทางโน้นเตี๋ย เราต้องเปิดออก อะไรคือทางรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าอะไร
รถจักรยานยนต์ทางเดินรถไฟฟ้า
นี่ไงทางเดินรถไฟฟ้าเนี่ยนี่ไงรถไฟฟ้า ใช่ไหม ก็ไม่เป็นรูปรถอยู่นะงงรถไฟฟ้าอะไร
ห้ามรถเข้า ไม่รถไฟฟ้าที่เขาเอาไว้ขับอ่ะ นี่นี่ที่จอดรถคนทั่วไป
เหรอ
จอดนี่นะ
จอดนี่แหละ
แต่ก็ไกลเหมือนกันนะพี่
มันมันนี่ไงทางเข้ามันอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ตรงข้ามเราอะ ไม่มีที่จอด
อืมที่จอดเต็มเลย เห็นไหมเห็นไหมถ้าเห็นรีบบอกนะ เพราะว่ามีคันหลังตามมา
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
จอดนี่ก็ได้มั้งเนี่ย
ไม่มันที่จอดรถใหญ่อ่ะ
แต่ก็จอดได้แหละ เพราะมันไม่มีที่จอดแล้วว่ะพี่
ไม่ใช่อ่ะ
มันก็มีเลนเลนเลนเนาะ
เตี๋ย เอาอะไรอ่ะ เอามีขนมเหรอ ก็ว่าอยู่อ่ะ โอ้ยเย็น ทางเข้าทางไหน
สแกน
อ๋อ
ทางเข้าอยู่ทาง อ๋อทางเข้าอยู่ทางนู้น
แล้วก็จะทาง
อันนี้ทางออกพี่
สรุปว่าเราต้องเข้านี้ใช่ไหมเตี๋ย
ฮะ
พระรามเก้าไม่ใช่มันปิดปิดยัง
เสร็จแล้ว อันนี้เขาบอกมีสัตว์มีชีวิตมีงู
มีงูอะ มีงูจริงอ่ะ
มีดิถ้าเขาให้น้ำ
อันนี้ชื่อจูเนียร์ค่ะตัวนี้
แต่กรีดตอนเขาตายใช่ไหมครับ
ค่ะ ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่จะ ทำตอนตายแล้ว
อะไร
หลังคาเหรอ
ไม่ใช่อ่ะโมเลกุล
นาโนธรรมชาตินวัตกรรมเลียนแบบธรรมชาติอ๋อนาโนพี่
เหรอ
เนี่ยดู